เดมี่ไปทำเขาเจ็บทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ เฮ้ยทำไมไม่สอนลูกดีๆเอ้ยไปหยิกเขาหน่อย ก็สรุปว่าหยิกพี่ใหม่ เดมี่ชอบทำอะไรแปลกๆเลยกันนะ <laughs> ที่ที่ไปงานอวตารสองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ ๆ กับน้องใหม่
ก็เป็นเป็นประเด็นที่ ไม่น่าเชื่อว่าจะจะเป็นเรื่องราวได้ <laughs> เหมือนกันงงๆก็ไปทำงานกันเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปกันไปไปดู สัตว์ใต้น้ำในอควาเรียมสวยๆแล้วก็ก่อนกลับก็มีการถ่ายภาพอยู่ตรงตรง backdrop ที่อยู่ข้างล่างนี้แหละฮะแล้วก็ อยู่ดีๆก็มีมีภาพแล้วก็มีวิดีโอมามาเห็นที่หลังเลยฮะว่าว่าทำอะไรกันอยู่ ก็สรุปว่าหยิกพี่ใหม่หลายรอบหลายรอบเลยด้วย <laughs> ประมาณนั้น
ตอนนั้นตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่เห็นไหมคะหรือว่าไม่ได้เห็นหรอกเพิ่งมาเห็นตอนที่มัน
เห็นไหมครับเออ
เห็นตอนหลังเห็นตอนหลังพอดีผมก็อุ้มเดมี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วใหม่ก็อยู่ถัดไปก็เหมือนว่าก็เห็นมีการเคลื่อนไหวอะไรอยู่ตรงนั้นเหมือนกันแต่เราก็ก็ถ่ายรูปอยู่ก็ยิ้ม
เป็นรูป
ไม่ได้ทันได้มอง
ยิ้มสู้กล้องไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเอาหน้าดีแล้วก็ผมขยับเยอะเห็นใหม่ก็เริ่มจะแบบอะไรแล้วก็เลยหันไปมองแล้วก็มือแบบเฮ้ยเดมี่เดี๋ยวใจเย็นอะไรอย่างงี้
งานแรกก็เอาเลยใช่ไหมครับเรมี่
แต่แรกเอาเลยฮะสร้างตำนานนี่แหละ
เออ
<laughs> ก็แต่เขาแต่ผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนที่จะหยิกใหม่เขาว่าหยิกผมเขามาจับจับคอผมไม่รู้มีมันน่าจะมีไฝอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้ก็เลยเดาว่า หลังจากที่ใหม่พูดแล้วอ่ะว่าเขามีไฝอยู่ตรงนั้นมั้งก็เลยบอกว่าเออน่าจะใช่แหละน่าจะใช่แหละเขาไม่ได้คงไม่ได้มันขนาดนั้นหรอก
แต่ได้เอาคลิปให้เราเอา
อยากจะหยิบออกให้
เด็กเด็กยังยังโตไม่พอที่จะเข้าใจนะว่าแบบเรื่องของต่างๆอารมณ์ตรงนั้นแต่ว่าน่าจะเป็นการการหยิกไฝอย่างที่คุณหมายพูดแหละ
อยากจะหยิบออกให้อะไรอย่างเงี้ย
อยากจะหยิบออก
อยากจะหยิกออกใช่อาจจะคิดว่าเป็นสติ๊กเกอร์หรือเปล่าเออ
เออ หรือเปล่า
มีโอกาสได้หลังไมค์กับพี่ใหม่ไหมครับพี่แมทธิว
อ่าเดียก็คุยอยู่นะครับเดียก็คุยอยู่เห็นก็แซวกันแซวกัน
อา ก็แซวกัน
เดี๋ยวใช่ครับก็คุยกันอยู่ว่าแบบเออตลก
เออ
ตลกมากอะไรอย่างงี้แล้วใหม่เป็นคนพูดส่งมาเองแหละว่าเออน่าจะเป็นไฝนะพี่นะ
เออ
ก็มีคนแซวเหมือนกันเฮ้ยทำไมไม่สอนลูกดีๆเอ้ยไปหยิกเขาทำไมแต่ว่าว่าเด็กเขาก็เป็นเด็กแหละเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หยิกแรงขนาดนั้นอาจจะแค่รู้สึกเจ็บตรงที่ว่าเขาเพิ่งฉีดวัคซีนมาและเหมือนเขาอย่างที่บอกคือคงจะพยายามดึงออกคิดว่ามันเป็นสติ๊กเกอร์แหละ
พี่แมทพอมันเจอคอมเมนต์แบบบางคนไม่เห็นด้วยอย่างนี้บ้างเงี้ย
เออมีคอมเมนต์แบบนี้มาด้วยเหรอ
เออ
เออ
ที่แบบว่าเฮ้ยไม่
ทำไมแบบ
ทาง
สอนลูกนั่นนู่นนี่
ไม่สอนมากกว่าให้แบบมาเป็นไว
ไม่สอน
มันมีคอมเมนต์พวกนี้มาจริงๆเหรอพี่
รัลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จะสอนเนี่ยมีเยอะไม่ไม่ไม่เยอะมีบ้าง
อืม
เอ่อไม่รู้จะสอนยังไงครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้เราเราเราคาดไม่ถึงจริงๆว่าว่าคนจะคิดในแนวนั้นได้เพราะว่าเราไม่ได้คิดในแนวนั้นได้เราไม่ได้คิดแบบนั้น แต่ก็ก็เข้าใจอ่ะบางคนก็อาจจะเป็นแฟนคลับของคุณใหม่ก็ได้เขาก็เขาก็นะแต่ว่าเหนียวแน่นอยู่แล้วแหละอาจจะไม่อยากจะเห็น เดมี่ไปทำเขาเจ็บทำไมอย่างนั้นอย่างนี้อาจจะห่วงของเขาแต่ว่า ก็บอกตรงเราก็แน่นอนทุกลูกสองคนเราก็สอนไม่ให้ทำร้ายใครคือไม่ให้ทำให้ใครเจ็บไม่ทำร้ายสัตว์อะไรอย่างนี้คือแน่นอนนี่เป็นแบบว่าจุดยืนแม้กระทั่ง ตี แมงมุมหรือว่าแบบว่าแมลงสาบยังยังไม่ให้นั่นเลยก็ก็พยายามให้เขาอยู่แบบความแบบว่า respect ชีวิตของคนอื่นกับหรือว่าแม้กระทั่งสัตว์อะไรอย่างนี้ด้วย เพราะฉะนั้นก็เดมี่ <laughs> คงคงไม่ได้อยากจะทำให้ใหม่เจ็บหรอก แต่ว่า บางคนก็คิดได้แหละฮะโซเชียลบางคนบางคนผมเชื่อว่าบางทีก็ อาจจะแหย่มาเล่นๆด้วยซ้ำอยากจะให้ให้เรามี reaction กลับไปหรืออะไรต่างๆมันมีมีเยอะแหละครับในโลกของโซเชียลเราก็ไม่ได้สนใจเดียเดียเดียเป็นคนที่รู้สึกมากกว่าผมเขาก็ถามเฮ้ยเขาพูดอย่างนี้แล้วแบบว่าทำไมเขาต้องพูดอย่างนี้ด้วยแบบว่าเฮ้ยเดมี่เขานู่นนี่นะผมบอกไม่เป็นไรมันมันเป็นเป็นส่วนน้อยแล้วครับ
อา
แสดงว่าพี่เดีย
เขาหน่อยไหมคะ
จะคิด
คือ
เครียดใช่
แบบนี้ได้
ทางพี่เดียก็อ่านคอมเมนต์บ้างใช่ไหม
ไหมครับ
เดียก็ไม่ถึงกับเครียดแต่ว่าก็อาจจะมีความรู้สึกด้วยความเป็นผู้หญิงอาจจะมีแบบว่าเฮ้ย
อืม
แบบน้อย
น้อยใจนิดนึงว่าทำไมต้องแบบว่าเดมี่
อืม อืม
อะไรอย่างนี้ผมว่าก็ไม่เป็นไรหรอกผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนก็เข้าใจว่ามันเป็นเด็กเด็กเขา
อืม
อืม
เขาเล่นแหละก็ไม่ได้อยากจะทำให้ใครเจ็บหรอก
อย่างครั้งหน้า
เป็นตำนานไปขี่หลังใบเฟิร์นหลัง
อ่าตำนานขี่หลังใบเฟิร์น
หลังใบเฟิร์นอ๋อใช่
อ๋อ อันนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
อันนั้นผมไม่ไม่ได้อยู่ฮะแต่ว่าน่าจะเป็นวันที่เราไปถ่ายงานที่สตูใกล้ๆกัน
อ๋อ อ่า
แล้วก็แล้วก็เหมือนเดมี่ก็รู้จักกับทีมงานของของของใบเฟิร์นอยู่แล้วก็เลยแวะไปเดินเล่นเที่ยวแล้วก็คงจะถ่ายรูปเล่นกัน
อ่า อ่า
เดมี่ช่วงหลังเขาจะค่อนข้างจะแบบเจอคนเยอะก็เหมือนว่า friendly พอสมควรมากกว่ามากกว่าดิแลนด้วยซ้ำดิแลนจะขี้อายแต่เดมี่เจอใครก็จะยิ้มยิ้มไปเล่นด้วยแล้วก็ยิ่งเขาชอบชอบผู้หญิงสวยๆชอบชอบให้แบบเวลาใครแต่งอะไรเป็นเพชรเพชรประกายนั่นนี่อะไรด้วยด้วยผู้หญิงนะก็จะแบบน่าสงสัยเวลาเคยไป งานมิสแกรนด์กับผมตอนเป็นพิธีกรเขาก็จะเขาก็จะอยู่อยู่หลังเวทีแล้วเขาเขามองนะเขายืนมองนางงามสวยๆสูงๆเขาแบบยืนมองดิแลนนี่คือแบบวิ่งเล่นอย่างเดียวแต่เดมี่
ไม่สน
เออ
เดมี่คือจ้องแบบว่ามองเลยก็เลยเข้าใจว่าเออด้วยความเป็นผู้หญิง
<unintelligible>
อาจจะมีแววแบบอยากเป็น
อะชอบชอบอะไรแบบนี้
เออเป็นนางงามหรือเปล่าวัน
นางงามก็ได้นะคะพี่แมท
ไม่
หนึ่ง
เออชอบนางงาม
ไม่รู้ว่าอยากเป็นว่าแต่ว่ารู้ว่ารู้ว่าชอบแต่งตัว
ชอบความ
อืมชอบความ
แน่นอนชอบความ
สวยงาม
สวยงาม
สวยงามทำทาเล็บทำผมสวยๆอะไรเงี้ยคือเขาจะชอบ
งั้นแสดง
เขาเป็นเขาเป็นคนตลกคือเข้าใจว่าบางหลายคนอาจจะเห็นในในสื่อว่าเออเขาดูแบบน่ารักก็พูดนั่นนี่ดีนะแต่อยู่บ้านเนี่ยคือเขาเขากวนมาก
เหรอ
คือเขาเขาเขากวนกวนมากๆเลย
จริงเหรอ ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าดีแลนอีกเหรอ
คูณสอง
คูณสองใช่ใช่ใช่ครับดิเลนว่าว่ากวนแล้วนะแต่ว่าเดมี่คือเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วคือเราเป็นกวนแบบว่า
คูณสองของดีแลน อืม
แบบกวนแบบหน้านิ่งอ่ะคือคือ
เออ
มึนๆเหรอพี่
ตีตีมึนตีมึน
มันมันเมินใช่ตีเมินไปรู้ว่ารู้ว่าทำอะไรก็ไม่ค่อยมีใครว่าไม่ค่อยมีใครใครโกรธสักเท่าไหร่ด้วยการเป็นผู้หญิงคนเดียวในบ้านนะ
ชอบแหย่
อืม
ก็จะทุกคนก็จะแบบยอมยอมหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ก็
เขาหยุ่มพี่เขาไหมฮะ
เออ ดีแลนเอาน้องอยู่ไหมอะ
ก็ก็ก็ตีตีคือเคยตีจนเจ็บ
อืม
ตีจนตีจนร้องไห้แหละ
อืม
ด้วยตอนที่เด็กกว่านี้คือเล่นแบบไม่รู้ตัวไม่ไม่รู้แรงตัวเองเหมือนเอาของเล่นมามาเหมือนจะพยายามจะแบบเรียก
เล่นกับพี่
เรียกเรียกพี่แต่ว่าไปตีแรง
พี่ ตีแรง
นี่แล้ว
ตีหัวตีอะไรอย่างนี้
เออ
ดีแรงก็กลายเป็นร้องไห้
อา
ลองฮะ
<laughs> ร้องไห้เลย
ดีนะดูอ่อนแอเลยพี่
กลายเป็น ดู
เดี๋ยวดูอ่อนแอ
กดกดพี่กดน้องไหมคะอย่างนี้
เออ
ไม่ ไม่ก็ไม่ไม่ไม่โกรธอะฮะก็คือเราก็พยายามคือเวลามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอ่าถ้าเราก็ดูที่เจตนาว่าเออเขาทำไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเราก็จะพยายามสอนแล้วก็ให้เขาขอโทษกันแล้วก็คุยกันขอโทษแล้วก็พยายามจะให้ให้อภัย อะไรอย่างนี้
มีคุย
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ